สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ช่องบอยพระบ้านพระเหมาราคาหลักร้อยมาใน EP ที่511แล้วนะครับ นะมาใน EP ที่511นะครับวันนี้มาในราคา500บาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับชมแล้วชอบชิ้นไหนนะครับสนใจองค์ไหนยังไงนะฮะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะครับ0614455000นะครับ0614455000นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหรือใครสะดวกที่จะเป็นสแกน QR code ก็ตามนี้ได้เลยนะฮะ ตามนี้เลยนะครับนะ ครับเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มองค์แรกกันเลยนะฮะ เป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับชิ้นนี้นะฮะ เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับเนื้อทองแดงปิดทองมาแบบนี้ครับสวยๆเลย เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ500 บาทนะพี่นะรายการที่1นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่2ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับน้องมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะฮะ เลี่ยมวินเทจสวยๆเลยนะครับ รายการที่2นะพี่นะเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่3ครับ เป็นพระกิ่งนะพี่นะเป็นพระกิ่งนะครับองค์นี้นะฮะเป็นพระกิ่งสีทองนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังตอกภาษาจีนนะครับ ด้านล่างตอกภาษาจีน3ตัวนะฮะ รายการที่3นะครับพระกิ่งสีทองนะฮะสวยๆแบบนี้เลย500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่4ครับ เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ รายการที่4นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่5นะครับ เป็นงั่งนะพี่นะชิ้นนี้เป็นงั่งนะครับตาแดงนะฮะ เป็นงั่งตาแดงมีห่วงด้านหลังแบบนี้นะพี่นะ500 บาทนะครับ รายการที่5ครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่6ครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญคู่ตะกรุดนะครับเนาะอันนี้เป็นตะกรุดพ่อข้างนะฮะเป็นตะกรุดคู่ด้วยนะฮะ ตะกรุดพ่อข้างนะครับเนาะแล้วก็มีเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ เหรียญเป็นเหรียญพ่อข้างด้านหลังนะฮะพ่อข้างฝังตะกรุดด้วยนะครับ รายการที่6นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่7ครับ เป็นบัตรนะฮะชิ้นนี้เป็นบัตรนะครับเนาะมีรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยติดไว้นะครับ เป็นบัตรแล้วมีรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยนะฮะ500 บาทนะพี่นะรายการนี้นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่8ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะฮะ หลวงปู่ทวดปิดทองนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อไปนะฮะเป็นพระยอดธงนะครับน้องรายการที่9ครับ รายการที่9นะครับพระยอดธงนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ500 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่10ครับ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่นะองค์นี้นะครับพระพุทธชินราชอินโดจีนองค์นี้ไม่ตอกโค้ดนะฮะ อ้วนๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่10นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่11ครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะฮะพิมพ์ขี้ตานะพี่นะองค์นี้นะครับอ้วนๆสวยๆเลย รายการที่11นะครับหลวงพ่อเงินสวยๆแบบนี้นะพี่นะ500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่12ครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะพี่นะเหรียญทองแดงหลวงพ่อคงปิดทองสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่12นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่13ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะฮะเหรียญนี้นะครับนะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ82นะฮะเหรียญนี้ รายการที่13นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82นะมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับ500 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่14ครับ เป็นจอบนะฮะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะฮะ รายการที่14นะครับจอบหลวงพ่อไปนะพี่นะ500 บาท รายการที่14นะครับ500 บาทนะพี่นะ รายการที่15นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะฮะอันนี้เป็นเหรียญไข่นะครับ รายการที่15นะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่16ครับ เป็นเหรียญนะฮะ2470วัดหนองกระโดนนะพี่นะ เหรียญมาเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่16นะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่17ครับ เป็นเหรียญ5เหลี่ยมหลวงปู่ทวดนะฮะ เหรียญ5เหลี่ยมหลวงปู่ทวดนะพี่นะรายการที่17นะครับ500 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่18ครับ เคียวเสือนะพี่นะชิ้นนี้นะครับตัวเต็มนะ รายการที่18นะครับ500 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่19ครับ เป็นเหรียญหล่อนะฮะชิ้นนี้นะครับนะเป็นเหรียญหล่อนะครับรุ่น2หลวงพ่อทานะพี่ องค์นี้เบ้าเขาเรียกบล็อกประกบนะครับเนาะเนี่ยฮะ แต่งตะไบสวยๆแบบนี้นะพี่นะพระอ้วนๆสวยๆเลยนะครับ เหรียญหล่อนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ500 บาทรายการที่19ครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่20ครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะฮะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับนอนเนื้อทองแดงนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะออกวัดโคนอนปี15นะครับ รายการที่20นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่21ครับ เป็นพระกิ่งนะฮะชิ้นนี้นะครับนะเป็นพระกิ่งปวเรศนะพี่นะสีทองนะครับ รายการที่21นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่22ครับ เป็นพระกิ่งนะฮะด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับนะพี่นะ นี่ครับด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับกลมๆสวยๆอ้วนๆแบบนี้นะฮะสีทองนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่23ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี65นะครับ รายการที่23นะครับ500 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่24ครับ เป็นหลวงพ่อพรหมนะฮะชิ้นนี้นะครับเราเป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมนะครับ รายการที่24นะครับ500 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่25ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะฮะเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะครับองค์นี้จับขอบสวยๆเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่26ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะชิ้นนี้เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับ หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะฮะสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่26นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่27ครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะฮะชิ้นนี้มาพร้อมจับขอบสวยๆแบบนี้นะพี่นะเป็นเหรียญกลมนะครับ เหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะนะฮะรายการที่27ครับผม500บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่28ครับ เป็นพระผงหลวงพ่อกวยนะฮะองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะพระผงหลวงพ่อกวยนะครับหลังเป็นแม่ธรณีนะฮะ เนื้อขาวจับขอบสวยๆมาแบบนี้นะครับรายการที่28 500บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่29ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะพี่นะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับ500บาทนะฮะรายการที่29รายการต่อไปนะครับรายการที่30ครับ เป็นพระกิ่งนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเป็นพระกิ่งปวเรศนะครับ รายการที่30นะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับ เป็นกะลานะพี่นะเช่นนี้นะฮะเป็นกะลาแกะราหูนะครับน้องลงรักปิดทองนะครับรายการที่31นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่32ครับ เป็นพระสมเด็จสีทองนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ หลังคุดนะฮะสมเด็จสีทองหลังคุดสวยๆแบบนี้นะพี่นะ500 บาทนะครับ รายการที่33นะครับเหรียญหลวงปู่หมุนนะฮะ เหรียญขวัญถุงนะครับเนาะหลวงปู่หมุนนะฮะ หมุนเงินหมุนทองนะพี่นะ ขอบสวยๆแบบนี้นะฮะรายการที่33นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่34ครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะฮะชิ้นนี้นะฮะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหล่อปั๊มนะฮะ รายการที่34นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะฮะ เป็นเหรียญนะครับรายการที่35นะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะฮะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ500 บาทนะครับ ก็จบไปแล้วนะพี่นะ EP นี้นะครับนะ EP ที่511นะครับ <coughs> ราคา500 บาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะฮะ มีชมมีชอบชิ้นไหนยังไงนะครับก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะครับ0614455000นะครับ0614455000นะครับเนาะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหรือสะดวกนะฮะสแกน QR code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเนาะก็สามารถแอดไลน์ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ